ต่อไปสดๆหน้าไมค์ครับสายจากคุณกรณ์อายุสามสิบเอ็ดปีครับวันนี้คุณกรณ์จะมาเล่าเรื่องใครก็เจอครับคุณกรณ์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณกรณ์
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
อ่าสัญญาณชัดเจนไหมครับคุณกรณ์
ชัดเจนครับผม
อ่ารับฟังอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ปทุมธานีครับ
จังหวัดปทุมธานีนะครับปกติรับฟังทาง YouTube หรือว่าฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
เป็น YouTube ครับพี่
YouTube นะฮะโอเคสัญญาณการรับฟังปกติโอเคเคลียร์ทุกอย่างเนาะ
ครับผมเคลียร์ครับ
ดีมากนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมทางด้านของกด Subscribe กดกระดิ่งและก็การติดตามด้วยนะฮะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เข้ามาเล่ากับผมหรือเปล่าฮะคุณกรณ์
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยินดีต้อนรับเลยนะครับเห็นบอกว่าให้ข้อมูลว่าเรื่องราวของคุณกรณ์เนี่ยนอกจากจะเอ่อเป็นช่างภาพแล้วยังเป็นทางด้านของเอ่อคล้ายๆเหมือนนักจัดรายการวิทยุด้วยแล้วก็ทำในส่วนของ
ใช่ฮะ
เอ่อ production อะไรสักอย่างเลยใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนหลังละกันเนาะ
ครับผม
เอาละเรามาสู่เรื่องราวที่คุณกรณ์ฝากไว้เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณกรณ์ครับเจอมากับตัวเองเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ตึกร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีผ่านมาประมาณสักร่วมๆสามปีได้ให้ชื่อเรื่องว่า
ครับผม ครับผม ครับ
ใครก็เจอคุณกรณ์
ครับผม
ไปเจออะไรมาครับ
ก็คือผมบอกก่อนนะฮะว่าผมเนี่ยเป็นช่างภาพแล้วผมก็ชอบแบบว่าชวนเพื่อนนะฮะ ไปถ่ายรูปกันเช่นแบบไปถ่ายที่นู่นที่นี่แล้วมันมีวันหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่ผม อยากจะไปถ่ายแบบ feel ที่แบบตึกร้างอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ่า
แล้วพอดีเนี่ยผมก็หาข้อมูลว่าเฮ้ยเราไปถ่ายที่ไหนได้บ้างใกล้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้ว ก็ได้ไปเจอที่หนึ่งก็คือที่นี่อะฮะก็คือเป็น ตึกร้างที่แบบว่าอยู่อยู่อยู่แถวแถวในโซนนนทบุรีก็แล้วกันนะครับ
โซนนนทบุรีนะอือฮึ
ครับผม ก็คือก็ไปกับเพื่อนคือไปไป พอไปกันปุ๊บเนี่ยก็คือไปวนหาตึกกันอยู่ก็คือหาไม่เจอฮะ
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยไปกัน พอไปหาแล้วมันไม่เจอเนี่ยก็เลย แวะถามคนแถวนั้น
ครับ
นะครับไปถามเขาก็จะบอกว่าพี่แถวเนี้ยตึกร้างอยู่ไหนพอดีว่าผมมา หาถ่ายรูปเขาก็ถามว่า มาถ่ายรูปกันเหรอ
อืม
มีมีพี่ผู้ชายนะเขาถามมาถ่ายรูปกันเหรอ
อืม ครับ
อืมผมก็เลยบอกเอ้า
ก่อน อืม
ทำไมอ่ะพี่คือแบบก็กลางวันไม่น่าจะมีอะไรมั้งอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเลี้ยวไปอีกหน่อยนึงก็คงจะเจอแล้วแหละแต่คนก็เจอกันเยอะนะ
อ๋อครับแต่ประเด็นคือมาถึงปุ๊บคุณถามเขาเลยพี่ตึกร้างอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็คือแบบว่าผมหากันไม่เจอฮะแต่ผมคิดว่าไปไปโซนนั้นแล้วอ่ะถ้าถามคนแถวนั้นก็คือน่าจะมีคนรู้เขาก็น่าจะรู้อยู่ว่าอยู่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห เออถูกอ่ะจากนั้น
อ่าก็ถามแต่คือคำแรกที่คือคำแรกที่เขาพูดกับผมก็คือแบบกลัวผีไหมก็คือก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
อืม
อืมก็ไอเราก็แบบ ก็พอถามปุ๊บเพื่อนผมก็ถามว่าเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะอะไรเงี้ย
เออ
ก็เขาก็ถามว่ากลัวผีไหมเพื่อนผมว่าเป็นคนกลัวอยู่แล้วแต่ผมมาไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราคิดว่าไปกลางวันแสกๆคงไม่มีอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอเขาบอกปุ๊บผมก็เลยขับรถไปหาแล้ว ก็ไปเจอ อ๋อตึกมันอยู่ตรงนี้ก็คือหาทางเข้าก็คือทางเข้ามันก็เป็นทางเล็กๆอะครับ
อืม
เอารถเข้าไปจอดใต้ตึกได้ก็พอไปถึงเนี่ยคือวันนั้นน่ะมันฝนมันตกด้วยอะครับ
อืม
พอฝนมันตกเนี่ยบรรยากาศมันก็อึมครึมนิดๆมี มีน้ำหยดมีอะไรเพื่อนผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย feel แม่งได้เลยว่ะเออเหมือนหนังผีเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออเขาเลยบอกว่า เออว่ะอะไรเงี้ยคือพอลงจากรถเขาเพื่อนมันก็เตรียมกีตงกีตาร์เพื่อนเป็นนักดนตรีเหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็เตรียมกีตาร์เตรียมอะไรเป็นพ็อปเพื่อขึ้นไปถ่ายรูปกันส่วนผมเนี่ยก็เตรียมกล้องเตรียมเลนส์อะไรไปก็คือ พอ ก็เดินขึ้นไปก็โซนที่ผมเดินขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนที่แบบว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วตรงเนี้ยน่าจะเป็นบันไดหนีไฟ
อืม
อืมเพราะว่ามันมันเป็นคล้ายๆบันไดสลับฟันปลาขึ้นไปนะครับ
ครับ
คือโซนที่แบบผมขึ้นไปเนี่ยด้วยด้วยความที่ตึกมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับมันก็จะแบบไม่มีราวไม่มีอะไรคือแบบว่าถ้ามันก็อันตรายพอสมควร พอขึ้นไปชั้นสองชั้นสามเนี่ย มันเริ่มมืด
อืม
ทางเดินนะฮะมันเริ่มมืดมันเริ่มมืด ก็เริ่มมองหน้ากันแล้วบอกมันมันวังเวงน่ากลัวเพราะว่าตอนวันที่ผมไปเนี่ยไม่มีใครเลยครับก็คือไปกันแค่สามคนมีผมมีเพื่อนแล้วก็แฟน
อืม
อืมแล้วพอไปถึงปุ๊บ ก่อนจะขึ้นไปถึงประมาณชั้นสามหรือชั้นสี่ผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะฮะแต่คือตรงตรงตรงกำแพงทาง ทางจะออกไป มันมีสเปรย์ฉีดพ่นไว้ว่า ความตายรออยู่อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ความตายรออยู่เขียนอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็คือเป็นสเปรย์สีแดงเลยฮะฉีดว่าความตายรออยู่
เออ อ่า อืม
ผมว่า เฮ้ย ก็มองหน้าเพื่อนเพื่อนก็เห็นแหละแต่คือไม่มีตอนนั้นไม่มีใครกล้าพูดอะไรอะครับเพราะก็กลัวกลัวกันอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันวังเวงมากคือ
อืม
ก็ขึ้นไปถึงจุดที่แบบว่ามัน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 เป็นคล้ายๆแบบว่าถ้าเป็น ถ้าสร้างเสร็จมันก็คงเป็นคอนโดที่แบบว่าเป็นเป็นโซนตรงกลางที่แบบว่าอะไรเงี้ยฮะก็ตรงนั้นก็จะมีแบบการเอาสีสเปรย์ไปพ่นทำกราฟิกอะไรสวยๆกันอยู่นะครับ
ส่วนกลาง อืม ครับ
ก็เลย ถ่ายรูปกันถ่ายรูปเล่นนู่นนี่นั่นเตรียมถ่ายรูปแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่วันนั้นฝนมันตกอะครับพี่ แล้วแสงมันไม่มี
อืม
พอแสงมันไม่มีปุ๊บด้วยความที่การที่เราจะถ่ายรูปนะครับ มันต้องการแสงแล้วพอแสงมันไม่มีปุ๊บฝนมันก็โปรยลินลินอะไรเงี้ยไปปล่อยแล้วก็แสงมันไม่มีด้วยความที่ผมเนี่ย
ถูก
โมโห และใจร้อนเลยก็โมโหที่แบบว่าถ่ายถ่ายรูปออกมาถ่ายไงก็ไม่สวยเพราะแสงมันไม่มีนะฮะ
อืม
ผมก็ตะโกนตะโกนด่าด้วยความคำหยาบคายเลยอะครับตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายแล้วก็
อืม
ตะโกนดังเลยลั่นเลยอะฮะแล้วก็ตะโกนปุ๊บแล้วก็บอกว่า จะตกอะไรนักหนาวะอะไรประมาณเนี้ย
ด่าฟ้าด่าฝนนะพูดง่าย
อืมก็คือ ได้ครับตะโกนดังเลยครับผม เพื่อนชะงัก คือซึ่งคำที่ผมตะโกนเนี่ยมันหยาบมากอะนะฮะ
ๆอืม
อืม เพื่อนมันชะงักแล้วก็มันก็หันมาด่าผมว่าเฮ้ย มึงพูดห่าอะไรวะอะไรเงี้ยแต่คำที่มันพูดจริงๆคือมัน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 หยาบกว่านี้มาก
อ่า ประมาณนั้น
ก็คือมึงพูดห่าอะไรวะในเมื่อมาที่ต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็มาที่แบบนี้มึงพูดอะไรวะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม อ่าครับ
ผมก็เลยบอกว่า เออว่ะอะไรเงี้ยก็กลับมาฉุกคิดได้แต่ตอนตอนนั้นคือพูดไปแล้วนะครับ
อืม
เออแล้วก็ ฝนมันก็ไม่หยุดแล้วก็ถ่ายกันไปเรื่อยถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ประมาณสองชั่วโมง
อืม
ถ่ายอยู่สองชั่วโมงก็เลยบอกเอ้ยกลับกันเถอะอะไรเงี้ยอืม พอกลับปุ๊บเตรียมของเก็บของจะกลับปุ๊บ ก็ทีแรกอ่ะจะเดินกลับไปทางเดิมทางเดิมที่มันมืดๆที่มันมีสเปรย์ฉีดว่าความตายรออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมอ่ะเป็นเป็นคนที่แบบเหมือนรู้สึกมันไม่อยากกลับทางเนี้ยเพราะว่า มันมืดด้วยแล้วก็มันก็วังเวงก็คือแบบรู้สึกยังไงแปลกๆก็เลยบอกว่าบอกเพื่อนว่าเฮ้ย ไม่กลับทางนี้ได้ป่าวะ
เออมันรู้สึกได้
เออลองลองหาทางกลับทางอื่นเผื่อมันจะมีที่สว่างๆอะไรเงี้ยฮะ
เอออืม
ก็เลยเดินเลาะเลาะเลาะก็คือในในในตึกที่มันแบบยังสร้างไม่เสร็จอะครับมันก็จะมีห้องตรงนู้นนี่นั่นนู่นนั่น ก็เดินหาคือเราไม่รู้ว่าบันไดมันอยู่ตรงไหนพอดีเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่ง
อ่า
ผมเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะหาบันไดเลี้ยวซ้ายเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
ห้อง
สิ่งสายตาแรกที่ผมเจอเลยอะครับ มันเป็นคล้ายๆศพนอนอยู่
เฮ้ย บ้า
ใช่ฮะ เป็นศพนอนอยู่คือซึ่งสภาพศพเนี่ยเป็นสภาพที่แบบว่า เป็น ศพที่แห้งอะฮะแห้งเนื้อแห้งหนังแห้งติดกระดูกอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออผมก็ตะโกนตะโกนลั่นเลยนะบอกเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแฟนกับเพื่อนผมนะที่เดินตามหลังมามันก็บุ๊บเข้ามาดูพอเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันเห็น คือซึ่งตอนนั้นผมสตันอยู่ประมาณสิบวิแล้วพอหันไปพอผมหันไป
เออ
เพื่อนมันพากันวิ่งวิ่งวิ่งหมดแล้วอะครับคือวิ่งหมดเลย
นั่น นั่นหมายความว่านอกจากตัวของคุณคุณกรณ์แล้วเพื่อนอีกสองคนคือแฟนกับเพื่อนก็เห็นเหมือนกันว่ามีศพแห้งๆนอนอยู่
เห็นครับเห็นเห็นทุกคนฮะเห็นทุกคนเลย
โอ้ อุ้ย
เห็นทุกคนคือสภาพเนี่ยคือเป็นศพผมไม่แน่ใจว่าเหมือนเหมือนเหมือนในในใน ในสายตาตอนนั้นเหมือนจะเป็นศพที่แบบว่า แขนขาถูกหั่นอะไรเงี้ยฮะเอามาวางแบบมันไม่ได้เป็นศพแบบนอนแบบเป็นตัวตรงนะครับคือแขนขาเนี่ยมันถูกหั่นแบบ เหมือนฆ่าหั่นศพอะไรเงี้ยแต่คือตรงนั้นน่ะมันเป็นศพที่แบบว่าเป็นผิวคนนะครับผมมั่นใจเลยว่าเป็นผิวคน แต่มันแห้งติดกระดูกที่แบบว่าอะไรเงี้ยฮะ แล้วทีเนี้ยก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งทีเนี้ยคือไม่รู้ละบันไดตรงไหนแต่วิ่งกลับทางเดิมครับ
อืม
วิ่งกลับทางเดิมไปทางมืดๆนั่นแหละโอ้โหทีนี้ก็เลยแบบวิ่งลงบันไดหกล้มคุกคานตกบันไดกันลงมา
อืม
พอวิ่งมาถึงรถ ก็เลยขึ้นถึงรถก็เลยตะโกนก็เลยพูดกับเพื่อนแล้วบอกว่าเอ้ย ดุยขึ้นรถ พิมพ์ขึ้นรถเรียกสองคนแล้วให้ขึ้นแค่นี้นะคนอื่นว่าไม่ให้ขึ้นอะไรเงี้ยก็พูดแบบนี้
อ่า
เออก็เลยอะไรประมาณนี้ครับก็มีประมาณนี้แล้วก็เลยขับรถออกมาก็เลยมาหาคำตอบกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ สิ่งที่เราเห็นน่ะ เออถ้ามันไม่ใช่ศพ เรามันเป็นศพหรือเราโดนผีหลอก เอออะไรเงี้ยฮะ
อืมก็ยัง พูดง่ายๆว่ายังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ก็คิดไม่ออกว่าเฮ้ยจะทำยังไง
ใช่ใช่แล้วก็คือก็คือ มานั่งคุยกันอยู่บนรถว่าเฮ้ยตกลงเราแจ้งตำรวจดีไหมอะไรเงี้ยครับ
เออนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าไปแจ้งตำรวจดีไหมอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเขาแบบต้องการให้เราช่วยเหลือก็ได้นะ
อ่าอ่า
ก็เลยให้เพื่อนมันจอดรถตรงตรงป้อมตำรวจจราจรข้างๆทางอะนะครับ
ครับ
ก็ไปหาตำรวจตำรวจก็ไม่มีใครอยู่ก็เลยไม่ได้แจ้งตำรวจก็เลยสรุปแล้วก็คือกลับมาถึงที่พัก
อืม
แล้วก็มานั่งหาคำตอบกันว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่สิ่งที่เราเห็น
อืม อืม
แต่สิ่งสิ่งสิ่งที่เห็นก็คือ ถ้าถ้ามันเป็นหุ่นน่ะ ผมก็เข้าใจว่าถ้าเป็นหุ่นมันก็ต้องสีมันก็ต้องแบบ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ผิวคนเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็สิ่งที่เราเห็นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่คือสันนิษฐานเบื้องต้นว่า อาจจะโดนหลอกเพื่อนอ่ะบอกว่าอาจจะโดนหลอกเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นศพอ่ะ มันก็ต้องมีกลิ่นถูกไหมฮะ
ใช่เนี่ยกำลังจะถามเลยว่ามันต้องมีกลิ่นไหมแล้วเราได้กลิ่นหรือเปล่า
ใช่ มันตอนนั้นไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นแล้วก็คือแบบมันแห้งหมดแล้วอะครับที่ที่เห็นนะ
เออ นี่ไง เออประเด็นมันอาจจะแห้งอาจจะไม่มีกลิ่นนั่นก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะแต่คือไม่มี
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ ครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องของหุ่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นหุ่นโชว์อะ มันก็ต้องเป็นหุ่นที่แบบดูแล้วผิวมันก็เรียบๆอ่ะยกเว้นแบบไปถูกเผาไหม้อะไรเงี้ยมันจะดูอาจจะยากหน่อยนะครับก็เลยยังไม่รู้แต่ที่เห็นคือสามคนเห็นด้วยกันแล้วที่สำคัญคือหลังจากที่จอดรถไปทางด้านของป้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเขาเขารับแจ้งเหตุไหมหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็ไปไปถึงมันล็อกอยู่ไม่มีใครอยู่อะครับ
ไม่มีใครอยู่เอาล่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็คือเพื่อนเพื่อนกับแฟนผมก็เลยตั้งตั้งประเด็นขึ้นมาว่าอาจจะเจอดีตรงที่ว่าแบบผมไปพูดอะไรที่มันไม่ดีด้วย
นี่อืม
อ่าผมอาจจะไปตะโกนด้วยแค่คำหยาบคายโมโหแล้วไปตะโกนอะไรเงี้ยมันก็เลยเขาก็เลยแบบว่า เออสั่งสอนหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อถ้ามองในแง่ของถ้าเป็นผีอะนะด้วยความที่เราอาจจะแบบปากจัดไปพูดอะไรอย่างนั้นเขาก็เลยแบบไม่พอใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชั้นที่คุณไปเจอนี่ชั้นอะไรนะ
ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นไม่ชั้นสามก็ชั้นสี่อะครับ
แถวนี้นะ
ตรงนั้นมันจะเป็นลายเป็นลายแบบที่เขาแบบฉีดพ่นแบบ ลายกราฟิกอะไรตรงนั้นเป็นสวยๆคนไปถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืมอืม
เห็นว่า ก็เจอกันบ่อยเห็นเขาบอกว่าเจอกันเยอะนะฮะ
อืมทีนี้กลับมาในส่วนของเรื่องเล่ากันต่อหลังจากที่พอพยายามจะมีไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ท่านไม่อยู่เนี่ยพวกเราทั้งหมดสามคนนั้นทำยังไงต่อครับ
ก็กลับมาที่รถแล้วก็
อ๋อ
คุยกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยงั้นงั้นกลับกลับไปเลยดีกว่ากลับกลับห้องก่อนเพราะว่าตอนนั้นสติทุกคนไม่อยู่แล้วฮะสติหลุดหมดเลย
อืม อืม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 
ก็ตั้งตั้งตั้งสติให้เพื่อนตั้งสติแล้วขับรถกลับมาถึงห้องนะครับ
อืมอืมอืม ก็แสดงว่าหลังจากกลับมาถึงห้องก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าพยายามจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่อีกเลยอย่างนี้เหรอ
อืมก็ไม่ได้แจ้งนะครับเพราะจริงๆแล้วก็คือแบบ มันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าผมผมไม่อยากจะแบบ กลัวที่จะการการที่แบบว่าถูกซักถามในเรื่องของการไปเจอได้ยังไงไปต้องไปเป็นพยานต้องไปนู่นนี่นั่น
อ๋อ
นู่นนี่นั่นกลัวแบบไปเป็นคดีความแล้วต้องไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม เออ ไปให้คำปากคำทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะสอบสวนเราแล้วก็เราไปด้วยเจตนาอะไรแล้วเข้าไปเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วเขาก็
ไปบุกรุกสถานที่เขาหรือเปล่า
ใช่แล้วคือที่ที่ตรงนั้นน่ะ จริงๆแล้วที่ตรงนั้นมันเป็นคล้ายๆเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยอะครับ
นี่ไงอ๋อ
ก็เลยแบบเราเข้าไปโดยที่แบบ
ครับ พละการ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเราเข้าไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตด้วย
อืมเรื่องเนี้ยที่ผมฟังเนี่ยทุกท่านฮะผ่านมาร่วมๆสามปีแล้วนั่นแสดงว่าช่วงที่ผ่านมาเกือบสามปีเนี่ย
ใช่
จากที่เราเห็นสามคนนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่รู้อีกเลยว่าสิ่งที่อยู่บนชั้นสามหรือชั้นสี่ก็ไม่รู้นะที่ว่าเป็นศพนอนอยู่เนี่ยเป็นแห้งแล้วมีการแยกชิ้นส่วนยังอยู่หรือเปล่า
ใช่ ครับผม
โอ้โหนี่ทำ
ก็คือตั้งแต่วันตั้งแต่วันนั้นมาก็คือไม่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 ได้ตามเลยคือคือแบบเพื่อนก็บอกเลยว่าไม่จะไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีกแล้วเพราะเพื่อนกลัวมาก
อืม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 เข้าใจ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 ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของเอ่ออารมณ์แบบช่างภาพจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เป็นกระแสดังทีเดียวช่างภาพชอบที่จะไปถ่าย มุมวิวสวยๆบนตึกสูงๆที่เป็นตึกร้างใจกลางเมืองแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็เกิดมีคดีความในส่วนของช่างภาพหรือคนที่เข้าไปในตึกเนี่ยกลายเป็นว่าไปเจอศพเหมือนกันนะฮะทุกท่านฮะในลักษณะเหมือนเป็นศพตอนนั้นผมตามข่าวอยู่เป็นฝรั่งไหมต่างชาติผูกคอตายตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าผูกคออยู่บนตึกนะฮะแล้วก็มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่จนกระทั่งตามมาในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีอาสาก็ดีก็ไปเก็บศพปรากฏไปเจอศพจริงๆ
ครับ ครับ
เออทำให้ถึงนึกถึงเรื่องนี้เลยนะ
ครับ
โอ้โหเราสามคนนี่แบบ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เห็นต่อหน้าต่อตา
ก็เพื่อนเพื่อนผมนี่บอกว่าไม่กลับไปเหยียบที่นั่นแล้วก็จะไม่ถ่ายตึกร้างที่ไหนอีกเลยคือเพื่อนผมจะไม่ไม่ไม่กล้าอีกเลยอะครับ
โอ้ยไปลงดีไงนี่ไงแล้วผมก็เชื่อว่าคนแรกที่เขาอยู่ในในพื้นที่นั้นนะฮะที่เราไปถามเขาเนี่ยพี่ตึกร้างอยู่ตรงไหนแสดงว่าเขารู้แหละ ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่กลุ่มคุณคนเดียวกลุ่มเดียวที่เข้าไปแล้วเจอต้องมีกลุ่มอื่นอีก
ใช่ฮะ ใช่ครับมาเจอตั้งแต่คำที่แบบว่ากลัวผีไหมอะไรเงี้ย
นี่ไง เออไม่แน่นะบางทีสิ่งที่คุณเจอมันอาจจะไม่ใช่ศพเว้ยอาจจะเป็นผีก็ได้อะ
อาจจะใช่ครับอาจจะอาจจะ
ถ้ามองงี้นะ เพราะอะไรคุณไปท้าทายเขาไง
ใช่ครับก็คือวันนั้นก็วันนั้นก็คือแบบ ผมผมปากไม่ดีด้วยอะครับ
เออแต่ยังถือว่ามีสติดีนะในช่วงขากลับถือว่าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่เอาไปขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านไม่ได้พูดอย่างนี้แต่บอกเหมือนเออมีมียังยังพอมีสติสตังค์เหลืออยู่อืม
คือคือคือไอ้สติตรงที่เรียกเรียกชื่อขึ้นรถเนี่ยผมก็ได้มาจากเดอะช็อคที่ฟังฟังมานี่แหละครับ
อ่า ใช่ไหมโอ้นี่แหละต้องต้องบอกในเรื่องของการขานเขาเรียกว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่พอถึงเวลากลับเนี่ยอย่าไปเรียกอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าให้เรียกชื่อเพื่อนชื่อคนหรือจำนวนที่ไปทั้งหมดอย่างเคสเนี้ยสามคนเอาสามคนขึ้นรถใครไม่ใช่สามคนนี้ไม่ต้องขึ้นนะพี่ป๋องจะคอยบอกอยู่ตลอดเวลาผมออกนอกกองอะไรเงี้ยจะคอยสอนตลอด
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้ยน่ากลัวว่ะแล้วเออแหมถ้าเป็นผมนะ หลังจากนาทีนั้นน่ะถ้ารู้ว่าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนี่ยเขาเขาอาจจะไม่สะดวกเขาล็อกอยู่ไม่มีใครอยู่ผมอาจจะแบบโทรแจ้งพวกเอ่อตามวิทยุคลื่นอะไรชุมเอ่อเขาเรียกว่าที่รับแจ้งเหตุอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่นะตอนนั้นถ้ามองในมุม
ตอนนั้นไม่มีสติแล้วอะครับก็คือแบบ
นั่นไง
<laughs> คิดไม่ถึงเลยว่าจะโทรยังไงอะไรยังไงอะฮะ
อืมนี่ไงฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรียกว่าบทเรียนเลยกับการไปหา location ถ่ายรูปแปลกๆแล้วก็เจอดีจริงๆกลับมา
ครับผม
โอ้โห เป็นเรื่องที่ไม่ยาวนะฮะทุกท่านนะฮะสั้นๆ แต่พอฟังดูแล้วโอ้จริง เพราะว่าหลายคนตอนนี้ที่เป็นช่างภาพเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะโซเชียลตอนนี้มันบูม ก็จะมีช่างภาพไปหา location แปลกๆถ่ายแถวบ้านผมตอนนี้มีนะ แถวเกษตรนวมินทร์ทุ่งอะไรที่มันเป็นทุ่งขาวๆอ่ะ เออ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เมื่อตอนเย็นขับผ่านเห็นมีคนไปถ่ายรูปมันเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะกลับมาในส่วนของคุณกรณ์ต่อ เพราะว่าจากที่ผมฟังคุณกรณ์เล่าเนี่ย
ครับ
นอกจากคุณกรณ์จะเป็นช่างภาพแล้วยังเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุแล้ว
ครับ
เป็นนักดนตรีอีกนะฮะ และยังมีอะไรอีกไหม
ครับ ก็ที่ทำเป็นงานอดิเรกก็จะเป็น เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยด้วยอะครับ
เหรอนี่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 เป็นอาสาด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วช่วงตอนที่เราทำอยู่ในช่วงในอาสาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไปพบเจอในส่วนของคนที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะเราก็พยายามอยากจะช่วยเหลือเขาแต่ว่าบางเคสมันก็อาจจะเกินเกินเหตุไปจนมีบางเคสเสียชีวิตอะไรเงี้ยเราในขณะที่ทำอยู่ตรงเนี้ยเคยเจออะไรแปลกๆไหมผมชอบในส่วนของการอยู่ในชั่วโมงของอาสาแล้วก็กู้ภัยเนี่ยอย่างของคุณกรณ์เนี่ยเคยเจอไหมครับ
ก็มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอ่ะพี่ที่แบบว่า
อ๋อ
อ่าเป็นอุบัติเหตุเสียชีวิตนี่แหละครับแล้วก็
อืม
เราต้องเอาศพไปส่ง ที่ที่ที่ภูมิกับภูมิลำเนาอ่ะนะฮะ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเราเอาศพไปส่งเขาเรียกว่าผู้เสียชีวิตดีกว่า
อืมอืม
เอาผู้เสียชีวิตเนี่ยไปส่งแล้วพอขากลับเนี่ย พอส่งศพอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่ะพอกลับขากลับ ด้วยความที่มันเป็นรถกระบะนะพี่
อืม
ครับผมก็คือมันมันมีกระจกมองมองแบบว่ามองตรงกลางอะนะครับ
อืม
พอเรามองมองมองเห็นแบบ มองกระจกมองหลังอะตามไฟถนนที่มันเป็นแบบ ส่องตามถนนนะที่มันอะไรเงี้ยพี่
กระจกสองหลังในรถอะนะในเก๋งอะอืม
ใช่ใช่ใช่กับบวกกับไฟถนนที่มันแบบก็ถ้ารถมันมีหลังคามันก็จะไม่ค่อยชัดใช่ไหม
อืม
แต่ภาพที่เห็นนะก็คือแบบตอนขากลับเอ๊ะทำไมมันมีเงาคนนั่งอยู่ข้างหลังนั่งแบบว่า เอามือพาดพาดนั่งพิงท้ายกระบะอะไรเงี้ยครับ
นั่งพาดแบบอารมณ์อย่างนี้เหรอ พิงกับกระบะท้ายอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่พิงกระบะท้ายแล้วเอามือมือมือกลางพาดแบบคล้ายๆแบบนั่งสบายๆเลยอะครับ
เหรอเห็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับแล้ว ใช่ครับแต่แต่มันไม่ได้เห็นเป็นคนชัดอะไรขนาดนั้นแต่ก็เห็นเป็นแบบคล้ายๆเงาแต่เป็นเงาเป็นเป็นเงาคนแน่ๆครับ
อืมอืม
ก็เลยสะกิดสะกิดสะกิดแบบคนขับรถว่าพี่พี่เห็นไหมอะไรเงี้ยแต่คือพี่พี่เขาก็บอกว่า
อ่า
เออเขามาขอบคุณหรือเปล่า
อ๋อที่ไป
แต่พอ <laughs> พอขับไปอีกสักพักหนึ่งก็คือแบบว่า ไปแวะเติมน้ำมันเด็กปั๊มก็ทัก
เออ
เด็กปั๊มก็ทักบอกว่า พี่ทำไมมากับเพื่อนแล้วให้เพื่อนนั่งหลังทำไมไม่ให้มานั่งหน้าด้วย
นี่ไงเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ย
เออผมก็ผมผมก็เลยบอกอะไรนะ
เออ
คือผมมากันสองคนอะไรเงี้ย
เออเออ
เออเด็กปั๊มมันก็เด็กปั๊มก็งงมันก็ทำหน้าแบบอันเนี้ย พี่คนขับรถข้างๆคนที่ขับรถมากับผมเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ้าวถ้ามาด้วยกันก็ลงนี่แหละอยู่ปั๊มนี่แหละไม่ต้องตามกลับบ้านนะอยู่ปั๊มเนี่ยโอ้เด็กปงเด็กปั๊มเหวอหมดเลยพี่
โอ้เจอต่อกลับอย่างนี้นี่ก็มีแบบหนาวเหมือนกันนะใช่เพราะว่า
ครับผม
จากที่ฟังเรื่องผีมาหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยเด็กปั๊มนั่นก็คืออีกหนึ่งประเด็นหนึ่งคนเลยแหละที่ชอบที่จะไปทักว่าพี่คนนั้นในรถพี่ไม่เอามาด้วยเหรอพี่นั่งมากับแฟนพี่นั่งกับเด็กไม่เอาลงมาด้วยเหรอเนี่ยชอบทักแต่ว่าเพื่อนของ
อะไรอย่างนั้นครับ
ของคุณกรณ์บอกว่าอ้าวถ้าน้องเห็นว่ามาเนี่ยก็ให้เขาอยู่กับน้องละกันเออเออเป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันนะตอบกลับเขาไปอย่างนี้นะ เอ
ครับ
อแล้วถามอีกนิดนึงขออนุญาตแทรกนิดนึงเรื่องของการทำอาสาเนี่ยเวลาที่เราจะไป เก็บศพหรือว่าทำเอ่ออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะถ้ารู้ว่าเคสเนี้ยเสียชีวิตแน่นอนแล้วการที่เราจะเอาศพขึ้นมาบนรถเนี่ยเราต้องมีการบอกกล่าวทำพิธีอะไรคร่าวๆก่อนนะจากคนที่เขาเป็นสายอาชีพจริงๆเนี่ย
คือจริงๆแล้วตอนเอาขึ้นจากที่เกิดเหตุมามันมันเอาขึ้นได้เลยอะครับแต่ส่วนมากคนที่เขา เป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาจะจุดธูปขอแม่ย่านางก่อนว่าขอนำศพขึ้นรถนะ
อืม
ขอเอาศพขึ้นรถอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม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 
แต่ส่วนถ้าเป็นจุดเกิดเหตุเอาขึ้นมาเลยก็คือเอาขึ้นมาเลยสำหรับพวกผมแล้วก็คือเอาขึ้นมาเลยครับเอาไปโรงพยาบาลก็คือ
เอาขึ้นมาเลย
ไม่ได้ทำพิธีอะไรจนกว่าจะแบบว่าเอาไปส่งให้ญาติเขาอะไรเงี้ยครับ
นี่ไง ครับเพราะว่าผมคิดเหมือนกับคุณกรณ์ว่าถ้าเกิดเคสที่เขาเสียชีวิตเนี่ยอยู่ๆเราไปเอาทางด้านของศพเขามาขึ้นรถเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังไม่รู้ตัวบางทีศพที่ใช้คำว่าตายโหงตายอ่าจากการผิดธรรมชาติเสียเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเขาไม่รู้ตัวเนี่ยอยู่ๆไปเอาเขามาอยู่บนรถเนี่ยเฮ้ยเขาจะมาอยู่บนรถกับเราตลอดไปหรือเปล่าอาจจะยังงง
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องให้ญาติเขาไปไปทำพิธีอัญเชิญอีกทีหนึ่งที่เกิดเหตุนะครับ
ๆอ๋อ อืมก็เป็นอย่างนั้นไปก็มีเรื่องของการพิธีกรรมที่ต้องทำเพิ่มเนาะอ่ะ
ใช่ครับ
ได้ครับผม